เห็นไหมคะ เห็นไหม โอ้ย Red Japan นะคะ Red Japan อยากจะพาลูกหมีมาตกอ่ะ ลูกหมีอยู่บ้านนะคะทำการบ้าน มาดูลาดเรา นึกว่าไอ้นั่น โอ้ย Red Japan ตัวใหญ่ อยากจะจับมันไม่ให้จับอ่ะ ต้องตกอย่างเดียวนะคะ บัว น้ำมันลึกอ่ะ ก็ลงได้แต่ว่า จะไปเอาไอ้นี่ยอด จะเอายอดมัน แต่เอาไม่ถึงอ่ะ มันต้องลงน้ำ ตรงใกล้ๆฝั่งนี้มันไม่มีอ่ะ โน่น นี่เรดเจแปนค่ะ เอ้ามันลงไปหมดแล้ว แค่ย่อตัวก็ลงไปแล้ว ต้องใช้ไอ้นั่นคันเบ็ด มาตกเอาอุ้ยตัวใหญ่มาก ดอกบัวนะคะ ดอกบัว เห็นไหม ดอกบัวอยู่กลางน้ำ มีดอกหนึ่ง เก็บไปไหว้พระเนาะ นี่ Red Japan ตัวเบ้อเร่อเลย แอบอยู่นี่ นี่นะใคร เดี๋ยวมีใครเห็นมั้ย นี่เห็นไหมคะ เห็นแต่ก้อนเมฆซะละมั้งเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ Red Japan อยู่นี่เห็นไหม จ๊ะเอ๋กินอะไรอยู่ จับอะไรใส่ปาก <laughs> ดูมือเขาเขาจับอะไรใส่ปากไม่รู้ นี่มีใครเห็น Red Japan มั่ง ดูไม่ค่อยเห็นอะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากไอ้นี่ ถ้าตัวแบบเนี้ย คงหลายปีอะ เขาอยู่หน้าหนาวเขาขุดรูอยู่นะคะ รูใหญ่มาก ดู Red Japan อยากจะจับ แต่ไม่ทันมันหรอกค่ะ เออ ตัวนี้ไม่ยอมหนีนี่ ค่อยๆลง ไม่ให้เขารู้ตัว แอบถ่ายเขา นี่เห็นไหมคะ ดูกล้ามเขา โผล่กล้ามขึ้นมาด้วย ก็มาสิคะ ก็มาสิคะ <laughs> กล้ามเขา โอ้โห หนีบโคตรเจ็บเลยนะ มือจะขาดเอา เพราะเขาไม่ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าไม่ใช่กุ้งนะ ชื่อเขาไป จะเรียกว่าจาริคานินะคะ จาริคานิ ก็เป็นสายพันธุ์ปู ปูหน้าตาเป็นกุ้ง แต่รสชาติเขาอะเป็นปูนะคะ เหมือนปูนาเราอะ รสชาติเหมือนปูนาเป๊ะเลย เขาจะมีกลิ่นโคลนเหมือนปูนา จาริคานิซัง เดินหากินของเขานะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาตกให้ดูนะคะ สนุกมากตกเรดเจแปนอะมันกินดี พอวางเหยื่อลงไปเขาก็จะมาหนีบเลย แม่หมีจะใช้อะไรนะ ปลาหมึกแห้งอะค่ะ ฉีกให้เป็นเส้นแล้วก็มัดกับเชือกกับคันไม้นี่นะ มัดกับเชือกเสร็จแล้วก็เอาหย่อนลงไปในน้ำ เขาก็จะมาหนีบปลาหมึก หนีบแบบไม่ปล่อย พอเขาหนีบแล้วเราก็ดึงขึ้นมาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องใช้เบ็ดนะ จ๊ะเอ๋ โอ้ยเมื่อยมากเลย อยู่บนฝั่งแล้วก็ <laughs> ก้มลงมา จ๊ะเอ๋ เรดเจแปน ตัวใหญ่มาก ตัวดำเมี่ยมเลย พอดีไปรับลูกแล้วก็แวะมาดูลาดราวก่อนนะคะ ว่าดอกมันออกหรือยัง ดอกบัว ยังไม่ออก เพิ่งกำลังเริ่มออก ยังไม่เยอะ เดี๋ยวถ้าเยอะๆนี่แบบคนมาดู มันสวยเนาะ ดอกบัวสีขาว ขาวล้วน ไม่มีสีอื่น จะเอ เดี๋ยวเอาบัวไปไหว้นั่นเอาไปไหว้พระก่อน นี่เรดเจแปนอยู่ตรงนี้อีกตัวนึง เดี๋ยวแม่จะหย่อนขาลงไปนะ อย่าหนีบนะ อย่ามาหนีบข่อยนะ ไม่ใช่อาหารนะ เดี๋ยวจะเก็บดอกบัวนี่นะ นี่ได้แล้ว นี่หนึ่งดอกแล้ว ไปไหว้พระนะคะ เดินตามขอบเนี่ย นู่นตรงโน้นมีดอกอยู่ เดี๋ยวไปเก็บมา เอาสัก3ดอกเนาะไปไหว้พระ นี่เรดเจแปนอีกแล้วนี่ อันนี้ตัวน้อยหน่อย เห็นไหมคะ เอาเป็นดาราให้หน่อย ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ลงไปทำไมจ๊ะ เอาไม่ขึ้นมาเป็นดาราให้เราเลย โอ้โอ้โอ้ เรดเจแปนเยอะมากอะ พอเราเดินมาเงี้ยเขาก็จะถอยลงหมดเลยอะ ไม่มีใครจะเป็นดาราให้เราเลย นี่ข้างล่าง นี่ก็อีกตัวหนึ่งค่ะ เห็นไหม แดงๆ โอ้ยอยู่ข้างล่างนะคะ ขยับตัวข้างล่างรู้สึกบ้างไหม รู้สึกนะ เห็นไหมดอกบัวตรงนั้น เดี๋ยวจะไปเก็บเอาอีกสองดอกนะคะ เอาไปไหว้พระ นี่ โอ้โห เอาอันไหนดี เอาดอกไหน ดอกนี้เหรอคะ มันใกล้จะบานแล้วอะ เอานี่นี่นี่เอาดอกนี้ เอาดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ นี่นะคะ มันจะหัก นี่ ได้ดอกที่สองแล้ว แล้วก็เอาดอกไหนอีก นี่มีให้เลือกนะคะ นี่ นู่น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  แต่ว่าเอาไม่ถึง โอ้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 จะตกตก อยากได้ดอกเนี้ย แต่มันไกลอะ ต้องลงน้ำ นี่ เจอเรดเจแปนมาเป็นดาราให้แล้ว นี่หนึ่งตัว อ้าว ไปแล้ว อุ้ย ไม่อยากลงน้ำอะ อยากได้ยอดนะ ไม่มียอดไม่เอา สองสามตัวไต่ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะคะ เห็นไหม ใครทันมั่ง เรดเจแปนสองตัว สามตัวอยู่ตรงนี้ ตุ้มตวมเตียมเตียม ออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกไข่กันหนอ กระดึบกระดึบไป นะคะ เรดเจแปน อยากจับแต่มันจับไม่ทันหรอกเนี่ย โอ้ ตัวนี้เด็กดีลูก มาเป็นดาราให้แม่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ยิ้มหน่อย นี่ตรงนี้อีกตัวนี่นะเกาะอยู่ตรงนั้น เห็นไหมคะนี่ใต้นั้น ตัวนี้ ตัวนี้ชอบเป็นดาราเหรอลูก ไม่หนีอ่ะ ขยับหน่อยขยับหน่อยเดี๋ยวเขาว่า ตาย นี่ได้นี่ นี่แม่หมีจะเก็บอันนี้ไปกิน ตำกุ้งนะคะ โอ้ย จะตกน้ำเอา เอาลงไปละ จ๊ะเอ๋ จาริคานินะคะญี่ปุ่นเขาเรียก จาริคานิ ลองจับเขาไหม เขาจะให้จับไหม เอาไม่ <laughs> แค่หย่อนมือลงก็หนีแล้ว อันนี้น่าจะได้ยัง นี่จะเอา ยอดแบบนี้นะคะ ไปกินกับตำกุ้งนะ อร่อยอร่อย อุ้ย เลยจะเป็นตัวเบอเริ่มเลยตัวนี้ นี่เห็นไหม นะ นิ่งเลยอ่ะตัวเนี้ย ไม่กระดิกเลยตายแล้วเหรอ ตายหรือว่า แอบตายแกล้งตาย นี่เห็นไหมคะ จะเอ๋ ไหนอ่ะ เขาก็เป็นอยู่นะ เขาไม่หนี จับไหม ลองจับดูไหม กลัวหนีบอ่ะ เอาตายแล้วมั้งเนี่ย เอาดิ้นอยู่เนี่ย โอ๊ยโอ๊ย ก็ดิ้นอยู่นะ นี่ไงเขาดิ้นอยู่นะ เขาให้จับอ่ะตัวเนี้ย ตัวดำปึ๊ดปื๋อเลยลูก ฮะ อยู่ในดินหลายเดือนแล้วสิ นี่ เรดเจแปนตัวนี้ให้จับนะคะ ไหนลูก เขาก็แข็งนะ ตัว <laughs> ตะไคร่ตกเกาะเต็มเลยอะ ดำเลย <laughs> อ่ะ ปล่อยเขานะ อ่ะ เขาอ่อนแล้ว ไปลูก ขอบคุณมากนะ ที่มาเล่นด้วย เดี๋ยวเก็บอันนี้ เหนื่อย ก้มจะกลิ้งตกเอานี่ได้ดอกบัวแล้วนะคะ ดอกที่3สวยมากเลยใบบัวเห็นไหมคะ ใบบัวมันออกใหม่อ่ะ สีสวยสวย ไปเก็บดอกบัว นี่นะคะ ตรงนี้มีหลายดอก สงสัยมันจะโดนแดดดี ออกดี นู่นนะคะ เห็นไหม มีหลายดอกนะ แต่เราลงไม่ได้ น้ำมันลึก น้ำท่วมเลยแหละ เดี๋ยวเอาดอกนี้นะคะ ไปไหว้พระ ที่ญี่ปุ่นไม่มีดอกบัวให้ค่ะ ไม่เคยเห็นขายนะ โอ้ย เอาหักไม่ได้อีก นี่ เรียบร้อย หักได้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปพับไหว้พระนะคะ พอหรือยัง เอากี่ดอก เอา3ดอกพอเนาะ นู่นก็มีอยู่ มีไหมยอดอ่อน นู่น เดี๋ยวนู่น อุ้ยนี่ เรดเจแปน ดอกนี้ก็ได้อยู่นะ แต่ลงไม่ถึงอ่ะ ถึงไหมอ่ะ ได้อยู่นะ อ่ะ นี่ อ๋อ ได้ เอาไปสัก6ดอกเนาะ ทำ2แจกัน นี่นะคะ ดอกที่สี่นะ แบบนี้ เดี๋ยวแม่หมีจะไปพับดอกบัวนะ นี่เดี๋ยวจะเก็บดอกนี้ เรดเจแปนอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเก็บดอกนี้นะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ ดอกที่เท่าไหร่เนี่ย ที่ห้า เหลืออีกดอกหนึ่ง นี่เอาดอกนี้ ดอกนี้ เดี๋ยวเอาดอกนี้นะคะ นี่ ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชลห้วยระหาน ถึงไหมเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยไกลไกล ไม่ถึงอะโอ๊ยจะ นี่ ได้แล้ว ดอกที่หกพอแล้วนะคะ เก็บยอดบัวก่อน ใบบัวก่อน ใบอ่อน เขาเรียกอะไรอะไหลเหรอ เนี่ยเหรอ ไหลบัว อ๋อ นี่ดอกบัวมีอีกดอกหนึ่ง เก็บไปฝากแม่ย่าไหม ในสายชล ห้วยระหาน มีทั้งบัวตูม บัวบาน เขาเรียกไหลบัวเหรอหรืออะไรเนี่ย ได้แล้ว เราจะกลับแล้วนะคะ ได้ดอกบัวเจ็ดดอก แล้วก็นี่ยอดบัวนะคะ นี่ เดี๋ยวไปซื้อกุ้งมาตำก่อนนะคะ กุ้งทะเลนี่แหละ กุ้งกุลานี่แหละ โอเคค่ะ ไป กลับบ้านกัน เดินเลาะข้างนี้ไปนะ แม่หมีวางดอกบัวไว้ตามจุดต่าง โอ๊ย อยู่ไหม นี่นะคะ ไป โอ้ยอยากได้ยอดนี้อยู่แต่มันจะไม่ถึงไหม กลัวหย่อนขาลงไปแล้วเนจะเป็นหนีบเหมือนเมื่อกี้อีกอะ มันมองไม่เห็นไง <laughs> ไม่ได้เจตนาไปเหยียบเขาละ นี่จะไปเอาอันนี้นะคะ ได้ไหมเนี่ย จะล่วงตกก่อนไหมเนี่ย ถึงไหมอะ <laughs> จะเอาอันนี้ยอดนี้นะคะ ถึง โอเค ได้แหละ เดินแบบนี้นะคะ ยอดนี้ยอดนี้ มีอีกอันหนึ่งนะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวกินไม่หมด ไป เดินทางต่อไป ดอกบัวสีขาว เดี๋ยวพอเขาออกเต็มแล้วแบบสวยมาก คนจะมาถ่ายรูปกันเนาะ ตอนแรงๆ เอ้า ดอกกุหลาบเก็บ เอ้ย ไม่ใช่ดอกกุหลาบ ดอกบัวเก็บมาหมดหรือยังเนี่ย 5 ดอก ตอนนี้5 ดอก มี5 ดอก 6 7 ใช่ไหม เก็บมา7โอเค อยากได้อีกสัก2อันเนาะ อยากได้อีกสัก2ดอกไปให้แม่ย่านู่นน่ะ เดี๋ยวเก็บไหลบัวนี่ นี่ จะเอาอันนี้นะคะ ถึงไหม โอ้ย มือไม่ถึงอะ เอาอะไรดีอะ นี่ได้แล้วนะ อยากได้ดอกเขาอะ เอาไปฝาก ดอกนี้จะถึงไหม ทายสิแม่หมีจะถึงไหม ใช่ไหมเนี่ย จะเอาดอกนี้ เอ้ยถึงเว้ย แสดงว่ามีบุญกับเรานะเนี่ย ใช่ไหม นี่ได้แล้วนะคะ ครบยัง ดอกสุดท้ายแล้วใช่ไหม พอแล้วงั้นอะ9 ดอกอะ เอาไปฝากแม่ย่านะคะ เยอะเหมือนกันนะ ดอกบัวขาวนะคะ กำลังตูม